เมื่อ 7 ปีก่อน ร้อยโทเพเลโลได้ถูกสตาเรียสังหาร เนื่องจากเขาผู้นี้นั้นได้วางแผนปฏิวัติ หลังจากนั้นได้มีการตรวจสอบและพบว่ากาเนตอาณาจักรข้างเคียงเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง กลับมายังปัจจุบันทุกคนตกใจกับตาของมังกร มนุษย์ที่เกิดมาพร้อมกับพลังเวทสูงนั้น จะมีร่างกายที่ไม่เหมือนมนุษย์ปกติ และมนุษย์เหล่านั้นมักกลายเป็นนักเวท หัวหน้านักเวทฟูก็เป็นหนึ่งในนั้น คริมสันก็โกหกต่อไป ปกติจะซ่อนเรื่องที่เป็นนักเวทไว้ และทำงานเป็นหมอยาที่เมืองหลวง คริมสันยังควบคุมจิตทำให้มันมีความประมาแต่ไม่สั่นไหวเกินไป เมืองหลวงทำการรับผู้อพยพเข้ามาตามคำสั่งของท่านราชา แต่ไม่ได้วุ่นวายมากมายนัก แต่ว่าวันนี้เกิดระเบิดขึ้นที่เมืองหลวงไม่ทราบความเสียหาย จู่ๆก็เกิดระเบิดขึ้นหลายจุด ตัวเองจึงพยายามจะหนีออกจากเมืองหลวงด้วยเวทมนต์เคลื่อนย้าย พร้อมกับคนใช้ที่บาดเจ็บอยู่ พอรู้ตัวอีกทีก็มาอยู่ที่นี่แล้ว ฟูสงสัยว่าไปเรียนเวทมนต์มาจากไหน หรือเธอคือผู้หลบหนีจากลัทธิดวงตะวัน คริมสันก็แกล้งทำเป็นหวาดหวั่นทำให้พวกนั้นเชื่อสิ่งนี้ นี่คือ setting คิดไว้ที่ด้นสดขึ้นมา ลัทธิดวงตะวันมีวิชาเวทมนต์ที่ยอดเยี่ยมกว่าใคร เป็นกองกำลังมนุษย์เพียงหนึ่งเดียวที่สามารถทำสงครามกับเผ่าพันธุ์ได้ อุดมคติของคริมสันนั้นคือการเป็นผู้ให้คำปรึกษาและทำให้เจ้าพวกนี้ร่วมมือกับแผนของเรา แต่องค์หญิงสตาเรียเชื่อว่าแม่คนนี้โกหกเก่งจริงๆ เพราะถ้าฝึกให้ดีๆ ก็จะสามารถควบคุมการสั่นไหวของจิตได้ จิตที่จะปล่อยออกมาตอนพูดความจริงคือสีน้ำเงิน คนที่โกหกจะมีสีแดง นี่เป็นลางสังหรณ์ขององค์หญิงเพียงคนเดียว แต่สิ่งที่ปล่อยออกมาจากคริมสันนั้นเป็นสีน้ำเงิน แต่กลิ่นของสีน้ำเงินนั้นเหม็นแปลกๆ ธาตุแท้คือประวัติความเป็นมาของชีวิต คือวิถีชีวิตไม่สามารถโกหกได้ ธาตุแท้ของคริมสันนั้นดำสนิทเป็นกลุ่มก้อนแห่งความตาย เธอก็สั่งให้ทุกคนชักดาบออกมา องค์หญิงก็พุ่งดาบไปที่คริมสันเพื่อสังหาร ถ้าเป็นแบบนี้ก็ช่วยไม่ได้ หลังจากเราถูกฆ่าก็ค่อยแฝงตัวเข้าไปในฐาน และหาโอกาสที่จะพาแร็กนาหนีออกมา แต่แร็กนาก็โผล่มาจับดาบเอาไว้ บอกว่าการล่าเจ้านี่เป็นหน้าที่ของฉัน แร็กนาผ่านอาจารย์กรามที่นอนหมดสภาพมาได้ องค์หญิงก็ร้องกรีดจนหัวทิ่มร่วงลงมา เธอพูดจากกระตุกกระตักชี้ไปที่แร็กนาภาพที่เธอเห็นก็คือ ดาบมีแขนขางอกออกมาด้วย แล้วเธอก็ล้มลงด้วยความตกใจ ทหาร3คนก็พุ่งเข้ามาโจมตีแร็กนาแต่ก็กระเด็นออกไปด้วยหมัดเดียว ผู้ติดตามและครูฝึกขององค์หญิงนาซาเรนะเทลเจียน เห็นว่าองค์หญิงกำลังมีความรัก เธอมองเห็นแร็กนามีรูปร่างกล้ามโตเป็นมัด แถมหน้าตายังหล่อมาก แร็กนาก็พูดตามที่คริมสันเป่าหูว่า ผมไม่คิดที่จะสู้กับพวกคุณนะครับ ขอแค่ไม่ฆ่าเจ้านี่ก็พอครับ ผมจะทำตามที่พวกคุณสั่งครับ แล้วทั้งสองคนก็ถูกจับขังคุก จนกว่าทางนี้จะตัดสินใจได้ ช่วยรอในนี้ไปก่อน เมื่ออยู่กันตามลำพังทั้งสองคนก็มีเรื่องที่ต้องคุยกัน ที่คริมสันพาแร็กนาหนีมานั้น เพราะสู้ไม่ได้ พื้นที่ลูกโลกที่เป็นไพ่ตายก็ถูกทำลาย คิเมร่าก็ไม่รู้ว่าหายตัวไปไหน โกแลมก็ไม่รู้ว่าเป็นตายยังไง สแลมที่เหลืออยู่นิดหน่อย คริมสันก็ตัดผมตัวเองเริ่มทำพิธีกรรม สแลมก็กลับมาแต่ตัวหดลงมาก สถานที่ที่เราอยู่นี่คือสถานที่ฝึกซ้อมกองทัพเลเซ่ตอนเหนือ เป็นการนำอาคารใต้ดินจากอารยธรรมเก่าที่ขุดเจอมาปรับปรุงใหม่ ประชาชนที่อพยพหนีกันมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อ 5 วันก่อนราว 1,500 คน เริ่มทนไม่ไหว อยากเจอองค์หญิงศาสตราเงิน อาจเกิดการจลาจลได้ทุกเมื่อ แต่ถ้าไม่พาพวกเขามาก็คงเดินทางไปเมืองหลวงตามในวิทยุแล้ว นักดาบสองคนคริสโตเฟอร์ ออเกรน และชินคาโทรัส สนใจเรื่องที่ตะแก่กรามแพ้แร็กนาเพราะท่านกรามเป็นนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในบริเวณอาณาจักรแถวนี้แล้ว ในอดีตเคยฟันแขนมังกรระดับสูงได้ แถมในศึกโดเนียท่านยังเป็นคนปลิดชีพมันอีกด้วย แต่กลับถูกเด็กหนุ่มที่อายุไม่ถึงครึ่งของตนจัดการได้ในพริบตา มือปืนสองคนก็เข้ามาร่วมวงด้วยเฮเซล่ากับแกร บอกว่าองค์หญิงกำลังมีความรัก แล้วตอนนี้ก็จบลง